Roi Et News Stories.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับแจ๊บและรายการเรื่องเล่าข่าวร้อยเอ็ดอีกครั้งทางเสียงไทยแลนด์เคเบิลทีวีช่อง 20 แห่งนี้นะคะ สงกรานต์แล้วค่ะคุณผู้ชมคะคงจะเล่นกันอย่างสนุกสนานกันเลยใช่ไหมล่ะคะแต่ลืมกันไปหรือเปล่าคะว่าวันที่ 14 เมษายนนี้เป็นวันครอบครัวและวันผู้สูงอายุนะคะคุณผู้ชมกลับบ้านมารดน้ำดำหัวผู้สูงอายุกันหรือยังคะถ้ายังนะคะ วันนี้ติดตามไปกับแจ๊บเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะ ได้จัดงานวันผู้สูงอายุขึ้น ที่บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดร้อยเอ็ดนี่เองค่ะ มีกิจกรรมต่างๆ ให้ร่วมสนุกมากมายเลยนะคะ และผู้สูงอายุจะสนุกสนานแค่ไหนนะคะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามจะเข้าไปชมกันเลยค่ะ
สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้เจ๊บก็นั่งอยู่ในบรรยากาศของกองประกวดเลยนะคะ เรียกว่าที่นั่งอยู่ข้างๆเจ๊บขณะนี้ก็คือหนุ่มๆผู้เข้าร่วมประกวดในวันนี้นั่นเองนะคะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ ต้องเรียกว่าหนุ่มๆนะคะ เพราะวันนี้เราคุณพ่อทั้งหลายดูหนุ่มมากๆค่ะ แต่งตัวกันหล่อเหลามากๆคุณพ่อค่ะทักทายคุณผู้ชมทางบ้านหน่อย
ครับ 16 10 19 ปี
กี่ปีแล้วนะคะ
ไอ้แต่ว่าเบาเรียนนี่ 19 ปีครึ่ง
เพิ่งจะ19 ปีอายุเพิ่งถึงเกณฑ์การประกวดเลย
จะคัดเรียกทหารอยู่2-3 มื้อเนี่ย
จะได้ใช่ไหมคะเอาล่ะคุณพ่อค่ะแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
แล้วก็ มีกำลังใจครับ
คุณพ่อชื่ออะไรมาจากหมู่ไหนคะ
คือพ่อบุญถมศรีสมมาตรครับ
ค่ะ
ชุมชนบขสครับ
ชุมชนบขสนั่นเองค่ะชุมชนบขสมีหล่อๆแล้วก็หนุ่มๆอย่างนี้ทุกคนเลยหรือเปล่า
เอ้ยขอบคุณบ่มีเงินหน่อย
<laughs> ค่ะวันนี้คุณพ่อเข้าร่วมประกวดในโปรแกรมไหนคะ
เข้าร่วมประกวดครับ นะครับในสังกัด
แข่งขันคือผู้สูงอายุสุขภาพดีหรือว่าเป็น ประกวดหัวเราะอะไรอย่างนี้
ครับประกวดในนามที่สงกรานต์นะครับ
เคล็ดลับในการดูแลสุขภาพค่ะคุณพ่อ
ที่เราจะมีการดูแลเช่นว่าออกกำลังกายอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า ที่ถนัดก็
ค่ะ
จะเขาจะให้ลำก็ลำร้องเพลงก็เอา
ก็คือต้องอารมณ์ดีออกกำลังกายไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆซึมเศร้าอันนี้ไม่ใช่
อารมณ์ดี ยามสายันตะวันเลือนลาแสงแดดขอพามืดมัวจะลัวเย็นดำ
โอ้โห
จะมองอะไรจะมองอะไรล้วนพาให้ใจชื่นช่ำมองไปมองมาไปตรงกุลาย
ค่ะ
เห็นยอดสนทุ่งคู
โอ้โห
ยอดสมตรูก็ชื่นอุรา
โอ้โห ค่ะแล้วก็อยู่กับอีกหนึ่งท่านนะคะคุณพ่อสวัสดีค่ะคุณพ่อแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมอำพลพุกอนันต์อยู่ชุมชนจันทร์เกษมครับ
อ๋อชุมชนจันเกษมนี่เองตรงนี้
ใช่ครับ
นะคะคุณพ่อวันนี้ดูหล่อเหลามากเลยหน้านิ่งมากคือถ้าคุณผู้ชมได้ดูใกล้ๆนะคะจะเห็นว่าตีนกาไม่มีเลยคุณพ่อมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองให้ดูผ่องใสยังไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรมากไง <coughs> ตื่นเช้ามาทานข้าว
อ่า
ก่อน9 โมงเช้าต้องทานข้าว
อ๋อต้องทานก่อน9 โมงให้เป็นเวลาด้วยค่ะ
ครับ ให้เป็นเวลาและตอนกลางวันก็ถึงเวลาก็ทานหิวไม่หิวก็ต้องทานฮะ
หิวไม่หิวก็ต้องทานด้วย
ใช่
อืม
คือว่าถ้า กระเพาะเรา ไม่มีอาหาร
ค่ะ
มันจะย่อยกระเพาะเราทำให้สุขภาพเราไม่แข็งแรง
อา ค่ะ
แล้วก็ตอนเย็นก็ ถึงเวลาปั๊บต้องทาน
ค่ะถึงเวลาต้องทานทานวันละ3มื้อด้วย
พ่ อ สามมื้อเลยครับ
อืมแล้ววิธีการออกกำลังกายหรือวิธีการทำร่างกายให้ผ่องใสนี่คุณพ่อมีวิธีการยังไงบ้าง
ไม่ก็อยู่ที่บ้านก็ รดต้นไม้บ้างขุด
อา
ดินข้างบ้านบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ก็คือหาเรื่องให้ร่างกายได้ขยับอยู่ตลอดเวลา
ใช่ ใช่
ค่ะแล้วต้องอารมณ์ดีด้วยหรือเปล่ามีเรื่องให้บาดหมางข้องใจบ้างหรือเปล่าใน
แล้วก็ ไม่มีบางวันก็นั่ง ฟังเพลงร้องเพลงไปบ้าง
คุณพ่อมีอะไรที่อยากจะฝากถึงลูกๆหลานๆในช่วงสงกรานต์นี้บ้างไหมคะ
พ่อก็ไม่มีอะไรคือว่า เล่นก็ให้พอประมาณให้สมมาพาควรอย่าเล่นเกินขนาด
ค่ะ
สุราปลาปิ้งก็ ลดบ้างอุบัติเหตุ ใช่ไหม
ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุตอนช่วงสงกรานต์เนี่ยคือว่า
ค่ะ
ดื่มสุรา สุราจะเป็นเหตุ
อาค่ะก็คือให้งดแอลกอฮอล์แล้วก็เล่นก็ให้พอประมาณอย่าได้ส่วิสวะหรือว่าให้มันรุนแรงเกินไปนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อมากๆเลยค่ะ
ใช อ่า ครับ
นะคะ ไปไว้ตรงกลางระวังนะคะคุณพ่อ
สำหรับผู้เข้าประกวดทุกท่านนะคะ ท่านใดนะคะที่ได้รับรางวัลเป็นดอกไม้นะคะ เยอะสุดมากสุดนะคะ ก็จะได้รับเป็น
ค่ะ
ขวัญใจประชาชนประจำปีนี้ไปนะคะ
ให้ดอกไม้นะคะสามารถมอบดอกไม้ให้กำลังใจแค่รอบนี้รอบเดียวนะคะพี่ตั๊กรอบเดียวเท่านั้นนะคะ
ช่วงนี้ ใช่ใช่รอบนี้รอบเดียวค่ะ
มาได้เลยนะคะสำหรับคุณพ่อหมายเลข1นะคะ ดอกไม้ ให้กำลังใจเยอะแยะทีเดียว จากชุมชนโรงเรียนเมืองนะคะ
รักใครชอบใครก็เตรียมดอกไม้ไว้ได้เลยนะคะ เป็นดอกกุหลาบ
ฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณพ่อมีวิธีในการสร้างความสุขในชีวิตอย่างไรคะ
สร้างชีวิต <coughs> สร้างชีวิต
ค่ะ
<coughs> ในส่วนตัว ของเราครับหนึ่งเรามีสติปัญญา <coughs> ให้รอบคอบครับ
สลับใหม่ด้วยนะคะพี่ตั๊ก
ได้โยกด้วยไม่มีแค่สองเฉยๆนะคะจะบอกว่าถ้าสามสี่คุณพ่อได้หมดเลย
นะคะ ความสามารถพิเศษจริงๆนะคะสำหรับคุณพ่อหมายเลข2มาเลยนะคะสำหรับดอกไม้ให้กำลังใจนะคะ เพราะทุกดอกไม้นะคะ1ดอกนะคะ ก็จะเป็นคะแนนให้กับผู้ที่เข้าร่วมประกวดผู้สูงอายุในปีนี้เช่นกันค่ะ
พี่เกินไปอย่างเงี้ย แล้วก็อย่ามาใกล้ลงผม
บอกความระทมทุกข์นั้นในหัวใจ ถึงใครคนหนึ่งที่อยู่แดนไกล ยังจำฉันได้หรือไม่ ก็ใครเราเคยร้องครอ
ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข3หน่อยนะคะ
เชิญเลยนะคะสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลข3ใครที่เตรียมดอกกุหลาบนะคะ สามารถ
น้ำสมน้ำรักให้ใจร่มเย็น ให้เป็น
ห่วงจริง แม่ ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสีย เอ่ยตื่นลูกยังอ่อนยัง ยาว โปร ดเฝ้า ดู ฟ้าแร รุ่ง เดินสี ถ้าเพื่อนพี่
คุณผู้ชมคะขณะนี้จะอยู่กับท่านดรนะคะต้องเรียกว่าดรลาววัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์นะคะรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะให้ท่านนะคะ
จับหนึ่งคำถามนะคะเลือกหนึ่งคำถามนะคะหนึ่งซองนะคะคำถามค่ะ
ได้พูดถึงกิจกรรมในวันนี้นิดนึงค่ะว่ามีที่มาที่ไปยังไงและมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ด้านนี้นะคะคุณพ่อ
ครับ สำหรับ กิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งของทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดของกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
สำหรับคำถามนะคะมีอยู่ว่านะคะคุณพ่อมีวิธีการดูแลสุขภาพอย่างไรให้อายุยืนนะคะ
เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของผู้สูงอายุ เป็นชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับซึ่งจริงๆแล้วชมรมผู้สูงอายุเมืองร้อยเอ็ดเนี่ย ก็จะมีการจัดกิจกรรมในทุกเดือนนะครับจะนัดรวมกันของผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดในพุธที่2 ของเดือน
เดี๋ยวทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณพ่อมีวิธีดูแลสุขภาพอย่างไรให้อายุยืนค่ะ ตอบคำถาม
ค่ะ
พุธที่2 ของเดือนจะมีการ
ได้เลยค่ะคุณพ่อ
ประชุมปรึกษาหารือแล้วก็ผู้สูงอายุ จะมาเองนะฮะมาประชุมร่วมประชุมกันอาจจะไม่เชิงการประชุมมาพบปะสังสรรค์ผู้สูงอายุเดือนหนึ่งเนี่ยจะมาเจอกันครั้งหนึ่งในพุธที่ 2
ค่ะ
โอเคนะคะภาษาอังกฤษด้วยภาษา
ของเดือน ก็เป็นเวทีเป็นโอกาสเป็นศูนย์รวมให้ผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดได้มาพบปะ
ใช่ค่ะโยคะนั่นเองนะคะเป็นการออกกำลังกายนะคะ
เจอกันแล้วก็ในวันนั้นจะมีกิจกรรมอยู่หลายเรื่องเกี่ยวกับผู้สูงอายุทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เราเรียนเชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของอาหารสำหรับผู้
ค่ะ
รำวงไหมคะเดี๋ยวจะให้เพลงจัดให้เปิดให้นิดนึงนะคะเดี๋ยวรำวงนิดนึงนะคะ
สูงอายุโดยตรงนะครับเรื่องของการออกกำลังกายผู้สูงอายุโดยตรงเนี่ย นำมา
ค่ะได้ค่ะคุณพ่อ
อธิบายนำมาชี้แจงให้ผู้สูงอายุเข้าใจและปฏิบัติอย่างถูกต้อง
ขอเสียงเพลงหน่อยนะคะนิดนึงค่ะ คุณพ่อจะแสดงความสามารถพิเศษก็คือรำวงนั่นเองนะคะ
ในวันนั้นในทุกๆเดือนนะฮะจะมีการตรวจสุขภาพผู้สูงอายุจะมีการนวดแผนโบราณจะมีการตัดผมแต่งผมเสริมสวยฟรี
ค่ะ
จากเจ้าของร้านเลยนะฮะที่มาร่วมกิจกรรมของ กับเทศบาลแล้วก็แต่วันนี้วันที่ 12 เมษายนนะครับวันสงกรานต์เป็นวันพิเศษวันหนึ่งนะครับเราได้เรียนเชิญผู้สูงอายุได้มาร่วมกันที่หน้าบึงพลานชัยในวันสงกรานต์เพื่อทำกิจกรรมร่วมกับผู้สูงอายุในวันสงกรานต์เพื่อ
ค่ะ
รดน้ำ ผู้สูงอายุเพื่อขอพรผู้สูงอายุนั่นเองนะครับวันนี้มีกิจกรรมมากมายนะครับในการประกวดสุขภาพ
เป็นร้องเพลงรำวงนะคะคุณพ่อขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อหมายเลข 7 หน่อยนะคะจากวัดคุ้มนะคะเดี๋ยวคุณพ่อรับดอกไม้นะคะ
ผู้สูงอายุ ในการประกวดสุขภาพ ในการที่จะ
เพื่อที่จะเป็นกำลังใจ
ทำให้ ผู้สูงอายุเป็นมีโอกาสหนึ่งในการพบปะสังสรรค์แล้วก็ทำกิจกรรมในวันสงกรานต์นะครับ
ค่ะ
ในวันนี้ก็มีกิจกรรมอยู่หลายเรื่องนะครับหลายกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการประกวด
ค่ะ
ดอกไม้นะคะให้กำลังใจนะคะให้รอบนี้รอบเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับดอกไม้ให้กำลังใจนะคะจาก
สุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำดำหัว ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมตรวจสุขภาพต่างๆมีเช่นเดิมนะครับ
ชุมชนวัดคุ้มค่ะ
ยังมีเช่นเดิมสำหรับกิจกรรมตรวจสุขภาพเห็นมีถังน้ำวางเรียงรายอยู่เต็มไปหมดนี่คือหลังจากการรดน้ำดำหัวแล้วเนี่ยจะมีการเล่นน้ำตามไทยๆ
คุณพ่อหมายเลข 7นะคะคุณพ่อพรชัยเง่าธรรมค่ะ
นะฮะ
ด้วยอย่างนี้หรือเปล่าคะ
จริงๆจะมีกิจกรรมกันทุกปีจะเตรียมน้ำไว้
ค่ะ
น้ำขนาดนี้หลายๆถังขนาดนี้นะฮะ
ค่ะ
ในการส่งน้ำส่งรดน้ำของผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ ทุกดอกมีเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็รวมไปจนถึงเป็นการให้คะแนนด้วยนะ
หมดนะฮะ หมดนะฮะเพราะว่าวันนี้ผู้สูงอายุมาร่วมเกือบ 500ท่าน
โอ้โ
คะเพราะฉะนั้น
นะฮะวันนี้
ฮ
สำหรับขวัญใจประชาชนนะคะให้
มาผู้สูงอายุมาร่วมกิจกรรมเกือบ 500ท่านเลยทีเดียว
ค่ะ
รอบเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับดอกไม้ที่มาร่วมให้กำลังใจสำหรับผู้เข้าประกวด
แล้วก็มา เป็นอีกโครงการหนึ่งซึ่งทางเทศบาลนะครับกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยโดยการนำของท่านนายกบรรจงเนี่ย
ในการประกวดนะคะผู้สูงอายุนะคะในงานประเพณีสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2557 ค่ะ
มีความภูมิใจมากเพราะว่า กิจกรรมของผู้สูงอายุได้ เดินทางมาเองนะครับ
ได้มาเองด้วยคือแบบว่าจะเห็นเลยนะมาวัดตั้งแต่เช้าแล้วมาด้วยหน้าตาที่แบบยิ้มแย้ม
ได้มาเอง ใช่ฮะแล้วก็ บางท่านมาไม่ได้เนี่ยก็จะมีลูกหลานพามาบางท่านนะฮะอยู่บ้านไกลๆเนี่ย
ค่ะ
จะรวมตัวกันหลายๆท่านเนี่ย
ขอบคุณนะคะสำหรับคุณพ่อหมายเลข7ค่ะคุณพ่อพรชัยเก้าธรรมจากชุมชนวัดคุ้งนะคะ
นั่งรถสามล้อเครื่องมา ซึ่งท่านก็ ผมว่าแล้วก็ทุกท่านได้มา ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะผมว่าก็เป็นโอกาสดีเป็นท่านอาจในความรู้สึกของผมนะท่าน
ต่อไปนะคะเป็นหมายเลข 8 ค่ะ
อาจจะรอเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งได้เจอเพื่อนประมาณอย่างนั้นนะครับ
จากชุมชนท่า
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็เป็นวันพิเศษ
นครนะคะคุณพ่อไพฑูรย์เดชโคตรค่ะ
อีกวันหนึ่งในวันสงกรานต์นะครับก็คิดว่า
เชิญด้านหน้าได้เลยนะคะ
น่าจะเป็นที่ทำให้ผู้สูงอายุได้ชื่นมื่นอีกวันหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะไหนๆก็สงกรานต์ทั้งทีแล้วค่ะปีใหม่ไทยด้วยนะคะอยากจะให้ท่านรองนะคะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่กำลังชมเคเบิลทีวีอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้
ค่ะหนึ่งคำถามนะคะคุณพ่อสำหรับการตอบคำถามนะคะ
ครับ สำหรับ วันสงกรานต์นะครับเป็นวันประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม
คำถามนะคะมีอยู่ว่านะคะ
ที่ ของเมืองไทยของเราของประชาชนชาวไทยของเรานะครับ
คุณพ่อนะคะมีวิธีการดูแลสุขภาพอย่างไร
เราสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เราสืบทอดกันมาในบางครั้งเนี่ยเราก็นำมาปรับใส่
ให้อายุยืนค่ะเดี๋ยวฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณพ่อมีวิธีอย่างไรนะคะที่จะดูแลสุขภาพให้อายุยืนค่ะ
วัฒนธรรมสมัยใหม่บ้าง บางครั้งอาจจะไม่เหมาะสมบ้างบางครั้ง อาจจะต้องดูแลแล้วก็เข้มงวดกันบ้างนะครับเช่นวันสงกรานต์แล้วก็สิ่งที่สำคัญในวันสงกรานต์เราทุกคนมีความสุขกันนะครับได้หลายๆคนทำงานที่ต่างจังหวัดได้กลับมาพบครอบครัวกลับมา กราบคุณพ่อคุณแม่นะครับในตรงนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือการดื่มสุราการเล่นสงกรานต์โดยที่ไม่ระมัดระวังนะครับวันสงกรานต์ก็เลยเป็นอีกวันหนึ่งในหลายๆครอบครัวเป็นวันที่ น่าเป็นห่วงเพราะว่าหลายๆท่านเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อหมายเลข8เลยค่ะวันนี้คุณพ่อเตรียมอะไรคะมา
ด้วยความห่วงใยนะครับว่า เราเล่นสงกรานต์อย่างมีสติเราเล่นสงกรานต์อย่างสนุกสนานและมีสติไม่ดื่มสุราไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับก็คิดว่าในวันสงกรานต์จะเป็นวันที่ทุกคนมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โอ้วันนี้ได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะทั้งกิจกรรมในวันนี้แล้วก็การได้ร่วมพูดคุยกับท่านรองในวันนี้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ